ขึ้นขอบเลยนะ เป็นไง
อันนี้ เนี่ยอันนี้น่าจะใส่ประมาณนี้
แกจะเอาออกข่าวออกอะไรออกสื่อปล่อยข่าวก็หนูก็เห็นแสงไฟ ลอยข้ามไปข้ามมาอยู่ตรงหลังคาแกแล้วก็ตรงห้องเช่า
เห็นกี่วันครับ
ก็ประมาณ2 วันได้ค่ะ
ก่อนที่จะ
ใช่ก่อนที่เรื่องจะแดงก่อนที่จะหนูก็ ที่แรกอะวันแรกหนูก็คิดว่าเป็นโดรน
ครับ
เป็นโดรนเป็นอะไรของเครื่องจับอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่พอดูดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันเป็นดวงใหญ่เพราะว่าถ้าโดรนมันจะเป็นดวงไฟแดงๆเล็กๆกระพริบกระพริบอะไรเงี้ย
ครับ
ค่ะหนูก็เห็นอย่างนั้นแหละแต่พอมา อีกวันสองวันก็มาเห็นตาเขาว่า เห็นอย่างนั้นอย่างนี้ หนูก็อ้าวเห็นด้วยเหรอหนูก็ว่าอย่างนี้หนูก็ไม่กล้าแบบไม่กล้า confirm หรือกล้าพูดออกบอกใครอะไรเงี้ยค่ะ
ก่อนวันแม่ลูกสาวก็มาจากสระแก้วเนาะ
ครับ
ก็มานอนอยู่พักที่นี่คืนนึง ลูกหลานก็เห็นกันผมไม่เห็นหรอก
ครับ
ทีนี้ มันก็มองในกล้อง มันก็มองเห็นว่าเป็นหัวผีหัวไส้ลอยอยู่
ครับ
เสร็จแล้วผมก็บอกว่ามันเป็นไปได้นะลูกเล่นไม่ใช่หรอก ก็ไม่สนใจแล้วมันก็ เล่นเล่นหัวไปตามเรื่องเด็กเนาะ
ครับ
ทีนี้แม่เขาออกไปเก็บผัก เก็บชะอมข้างบ้านไปเจอไอ้ซากหมานอนตกตับตกไส้หมดเลยทีเนี้ย บอกเอ๊ะมันช่างเป็นไปทั่วผิดสังเกตแล้วล่ะ
ครับ
ก็เลยให้เขาไปซูมอยู่ในโทรทัศน์ไอ้กล้องวงจรข้างบ้านน่ะเนาะ
ครับ
ดู ก็มองเห็นภาพตามที่เห็น ที่ให้ดูนั่นแหละ
ครับ
แต่ถ้าถามผมไม่เชื่อไหม ผมก็ยัง50-50อยู่นะ ก็ยัง50-50อยู่
บ้านเขาพูดกันเมื่อเช้าผมก็เพิ่งไป ไอ้บ้านที่เกิดเหตุเนี่ยที่ว่าเนี่ย เพิ่งไปแล้วกลับมาเนี่ยโอ้โหตอนนี้ เขาลือมากชาวบ้านขวัญผวากันหมดแล้วครับเนี่ย มันก็ ค่อนข้างน่ากลัวฮะก็ ถ้ายังไงเนี่ยผมอยากให้หมอปลาเนี่ย นะฮะมาช่วยพิสูจน์หน่อยเถอะ ว่ามัน ยังไงเพราะตอนนี้ชาวบ้านไม่กล้าออกไป กรีดยางไม่กล้าไปทำอะไรกันเลยครับกลางคืน ขวัญผวากันหมดแล้ว นะ
อายุเยอะแล้วอะ เมื่อไม่นาน
เมื่อต้นปี
ใช่ไหม หมาหรือเปล่าที่ลุงมาโยนหรือเปล่า
โอ้โหก็คงไม่
ไม่ใช่ว่าจะมาเจอหมาโดนควักไส้แถวนี้อีกนะพ่อ นี่เป็นบ้านที่ ผมเห็นแสงไฟ ปริศนา วูบวาบวูบวาบลอยมาวนเวียนอยู่ตรงหน้าท่อ เจ้าของเล้าไก่ มากๆ เนี่ยจะร้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ว่าไมค์มันเก็บเสียง กบเสียงเขียด ได้ยินไหมไม่รู้ เนี่ยเสียงกบ
ได้ยินเสียงกบเสียงเขียด
มันคือบรรยากาศมาก
มีจะร้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ว่าไมค์มันเก็บเสียง กบเสียงเขียด ได้ยินไหมไม่รู้ เนี่ยเสียงกบ
ได้ยินเสียงกบเสียงเขียด
มันคือบรรยากาศ
แต่บรรยากาศข้างหน้ามันก็เงียบสงัดนะหนูมันเป็นป่า ป่าร้างนะ
เอาแล้วเฮีย เงาดำตะคุ่มตะคุ่มตรงนั้น คิด
เรามาดูด้านหลังเรามาดูด้านหลัง เรามาดูด้านหลัง ว่า มันก็ไม่สามารถ
คือ
เข้าไปได้
เนี่ยจากการเดินสำรวจยังไม่เห็นช่องไหนที่จะมีคนหรือสัตว์เข้าไป
แต่ตัวเนี้ยมันตายตรงที่ว่าคนที่เขาตึงมันมีคนตึงเขาไป
ตรงไหนไกลไหม
ไม่ไกล
พาไปได้ไหม
คล้ายกับ ผีกระ
เข้าบ้านเลยปล่อยหมาแล้ว
บ้านอ้วนต้องบอกว่าบ้านอ้วนเนี่ยถ้ามองไปบ้านพี่อ้อยมองตรงข้ามไป
ตรงไหน
ได้เห็นภาพยัง
เห็นภาพบ้านหมาบ้านลุงอ้วนยังแบบนั้นไหม
บอกประมาณนั้นนะ
พี่อ้อย
เดี๋ยวพามา
แต่มันก็มีบางส่วนที่ว่ามันอยู่ข้างๆไงก็เลยว่า หนูก็คิดว่าแฟนหนูมันทำอะไรหมาหนูหรือเปล่า
แต่
ตอนแรกทะเลาะกับแฟน
หมาก็อยู่ตรงนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งสองตัวนะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าแฟนทำตอนแรก สัมภาษณ์พี่เอิญเมื่อสักครู่นี้ที่พี่เอิญบอกว่าหมาของเขา เป็นลูกหมา ตัว
โดนควักไส้ไปเหมือนกันทั้ง3ตัวเลย แล้วก็ก่อนที่ลูกหมาทั้ง3ตัวของเขาจะโดนควักไส้ไปเนี่ยก่อนหน้านั้น2วันหมาที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้หมาจรหมาอะไรที่นี่เคยเลี้ยงไว้ก็โดนควักไส้ตายไปเหมือนกันรวมแล้วเนี่ยทั้งหมด4ตัวด้วยกัน นี่ข้อมูลใหม่นะนอกจากของ พี่อ้วนที่ เราได้นำเสนอภาพอินเสิร์ตประกอบไป หมอปลาบอกออกมาโชว์ได้ วันนี้เราจะไม่จับเนาะถ้าออกมาให้เราเห็นนะ
ไม่จับไม่จับไม่จับ
ไม่
วันนี้เราจะมาเจรจา <laughs> ทำข้อตกลงกัน
ว้าวย้ายชาวบ้านเขาเห็นอีก
โอ้
พอใส่เสื้อสีส้ม
ก็คือถ้าอยากกินก็ไปกินอย่างอื่น
กินของสุกๆมึงดิ
ตอนนี้คนที่น่าสงสารคือ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ
ช่างภาพไทยรัฐนะครับ
เดี๋ยวผมดู
ก่อนหน้านี้5 วัน หมาเขาเอง3 ตัว ฮะ3 ตัวจริงปะเนี่ยจริงๆไม่มีไส้เหมือนกัน
หมาสามตัวนะ
นี่จริงนี่
ตรงไหนหมาอยู่ไหน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนอันนี้คือใหม่เลย
อันนี้ใหม่เลย
พี่โท
ท่านผู้ชมครับ
อันนี้ใหม่ คุณผู้ชมนี่เป็นเคสใหม่
เพราะผมเป็นคน
ขนลุก
อันนี้จริงอันนี้
อีกแล้ว นี่ทำไมขนลุกอีกแล้ว
ขนลุกจริงขนลุกจริง
ก็เมื่อประมาณ5 วันที่แล้ว
อืม
หนูกับแฟน มีปัญหากันที่บ้านคือมีปัญหากับแม่แล้วแฟนหนูก็เลยคือเขาชอบอยู่ในป่าอยู่ในอะไรก็ไปกางเต็นท์นอน
ครับ อืม
อะไรประมาณ
แล้วตอนนี้เรารู้สึกขนลุกอยู่ไหมหรือว่ายังไง
มาเสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ
อ่อนแรงไหม
โดนควักข้างใน คุณผู้ชมตา ร่วงแล้ว
ร่วง ตรงไหน ตรงนี้คือ
ตรงนี้คือตรงที่หนูเจอแล้วแฟนหนูก็
หมอซากหมา
ใหญ่ด้วยค่ะ
ลองเอาต้นไม้กิ่งไม้มา
แต่ก็คือว่าตอนแรกอ่ะ มันไอตัวใหญ่อ่ะมันก็แลจะเน่าๆแล้วก็เลยเผารวมกับตรงนี้มันก็เลยเป็น
เป็นไงพี่
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
ไหนพาไปจุดตรงนั้นไหน
นี่ไงต้นกะเพรา
ไหนเหรอ
ไม่ใช่
แล้วใครมาเจอศพพี่
แล้วใครเจอศพ
ใครไปเจอศพพี่
น่าจะ เป็นญาตินี้ครอบครัวของเขาเหมือนกัน ก็คือจะแค่ว่าเคยเห็นหน้าเคยรู้จักแต่ว่าไม่ได้ว่า
เรารู้จักชื่อไหม
อืม
เราถามรู้จักชื่อไหม ไว้นี่
ทำไม
ทุก มันเหมือนเขาต้องการให้เราช่วยพี่เอาใจสิไปโยงไว้นี่
คือแน่นอนว่าวิญญาณการเสียชีวิตจากการ ผูกคอหรือทำร้ายแบบนี้มันมีพันธนาการ
พันธนาการ อันนี้เขาเรียกว่าการพันธนาการตัวเองการพันธนาการตัวเองก็คือการฆ่าตัวเองตายซึ่งวิญญาณเนี่ยจะทุกข์ทนทรมานมาก ซึ่งถ้าใครเรียกวิญญาณไม่เป็นวิญญาณก็จะไปไหนไม่ได้เพราะเขาพันธนาการชีวิตเอาไว้
ความถูกอะไร
ไม่มีค่ะ
ไอ้เหี้ย
อะไรเฮีย เป็นไรอะ
เฮียอะไร
เฮียไปดึงต้นยายเลยไปดึงต้นยายนู้น
ฮะ
ดึงยายนู้น ระดับเฮียนักแล้ว ลาวยังเข้ามาแล้วนี่เข้ามายานเนี่ย มันจะไปไหนไม่ได้ มันก็จะทุกข์ทนทรมาน จนกว่าเหมือนว่าชีวิตเขากำหนดให้คุณประมาณ80 ปีแต่คุณมาพัฒนาการตัวเองตอนอายุ20คุณก็จะทรมานอยู่กับตรงนี้อีก60 ปี หลัง60 ปีไปแล้วเนี่ยคุณก็ทรมานต่อกับการรับกรรมอีก และเขาเพิ่งทำร้ายตัวเองด้วยประมาณปีกว่า
น่าจะประมาณปีกว่า2 ปี
คือทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยอย่า ไปทำร้ายตัวเองหรือไปทำร้ายคนอื่นเลยเราไม่รู้ว่าเมื่อไรเราจะได้เกิดอีก ไหนเราเกิดมาเรา ทำดีไม่ได้เราก็อย่าทำเลวทำเลวบอกเลยว่ามันทำยากนะ ถ้าเราไม่เลวจริงเราทำไม่ได้นะ
ใช่
พี่อ้อยมาจับนี่พี่อ้อยแย่
ย่อย
พัฒนาการตัวเอง ผมเชื่อว่าวิญญาณเขานะ น่าจะดลจิตดลใจให้พวกเรามาช่วย และตัวของพี่อ้อยก็แย่ด้วย ผมเชื่อนะ อยู่ดีๆเรามาเจอน้อง
พี่เอิญมาเจอได้ไงไม่รู้เนี่ย เออ
เฮียมีเทียนไหม
มีครับ
เอามา
ได้
ตอนนี้อย่าเพิ่งใช้เสียงอะไร
พี่อ้อยเป็นไงสั่นเหรอ รู้สึกไง
เป็นเองค่ะ
เป็นไง
อึดอัดเหรอพี่ พี่อ้อยกินน้ำมนต์ น้ำสะอาด
กินไปเลย กินอีกพี่
ความรู้สึกยังไงไม่รู้
รู้สึกข้างในคะข้างใน
รู้สึกมันหายใจมันก็ท้องมันแบบ วิวแล้วมัน
อึดอัด
ใช่ค่ะ ไม่อยากเดินเข้ามาเลย
ไปเข้าไป คือเราผมเริ่มเรียกตั้งแต่ทางเข้าแล้วผมเชื่อว่า
ใช่
เขาน่า
ครับ
เป็นกระสือ
หรือไม่ใช่ยังไง
หรือไม่ใช่ยังไงแต่ก็แปลกทำไมถึงได้กินส่วนอื่น
ครับ ก็นั่นแหละสิ อ่ะเดี๋ยวเราเดิน
กินแรงมากเลย
กลิ่นแรงมากไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นของสัตว์
มีไฟเปล่า
หรือ สิ่งมีชีวิต
เหม็นมากเหม็นมาก
ที่ ตายไปแล้วก็เน่า
เหมือนของเน่า
เออ จริงเฮียอ่ะพี่อ้อยพี่เอิญ ไหนหมดละอีกไกลไหมพี่
ไม่เป็นไรเราต้องไปครับ ไหนเรามากันแล้วเราต้องไปให้สุด
เรายินดีเรายินดีเลย
ที่จะช่วยเหลือ ใช่ครับ
แนะนำให้ผีกระสือ inbox
อ๋อ
ให้
คือกรณีที่ว่าใครที่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นใช่ไหม
ใช่
ไม่อยากให้คนอื่นรู้ถูกติดต่อมาหลังไมค์กับหมอปลาได้นะ
หลังไมค์
หลังไมค์จะไม่ชัดเดินมาบอกดีกว่า
แล้วหนูก็ช่วงประมาณตี 3ตี 4หนูจะออกไปเก็บของเก่าคนเดียว
ครับ
แล้ว ปกติหนูก็จะกลับมาก็ไม่6 โมงก็7 โมง
ครับ
แล้วลูกหมาหนูก็จะวิ่งวิ่งมาหาหนูตลอด แล้วก็ถ้าบางทีถ้าหนูกลับมาสายหน่อยหนูก็คือหนูแวะไปเอาข้าวที่วัด
ครับ
เพื่อมาให้หมาที่ว่า อยู่รอบๆด้วย แต่ว่า มันหายไป
ครับ
ซึ่งว่าไอ้สองตัวที่ว่ามันอยู่รอบๆอ่ะมันหายไปอันนั้นหนูก็ไม่ได้ว่าเอะใจอะไรแต่เนี้ยหนูกลับมาช่วงประมาณ 8 โมงแต่ตอนตี 3เกือบตี 4นี่แหละที่หนูออกไปเก็บของเก่าเนี่ยหนูให้ข้าวมันกินก่อนข้าวกับนมเพราะว่ามันเป็นลูกหมาที่ว่าแม่มันทิ้ง
ตอนตี 4
ตอนตี 4ออกไปเก็บ
ใช่ค่ะตี 3กับตี 4
ยังเจอหมาอยู่
ใช่ลูกหมาหนูเอาก่อนที่หนูจะออกไปเก็บของเก่าเนี่ยหนูจะให้นม ให้นมแล้วก็เอาข้าวผูกไว้
แล้วกลับมากี่โมง
ประมาณตอนหนูกลับมาประมาณ7 โมงกับ8 โมง
แล้วมันเป็นไง
ก็คือ ตอนแรกหนูเจอตัวแรกอ่ะ หนูก็ถามแฟนหนูว่าลูกหมาหนูไปไหน
อืม
เขาบอกว่าไม่เห็นปกติจะเข้าไปเล่นในเต็นท์
ครับ
จะเข้าไปปลุกไปกวนในเต็นท์แต่ว่าเขาบอกว่าไม่เห็น หนูก็ทะเลาะกันแหละแล้ว เขาก็เดินหนีไป แล้วเขาก็เลย หายไปพักนึงแล้วเขาก็เดินมาเรียกหนูหนูมานี่มาดูอะไร
อืม
ก็คือให้หนูไปดูอีกสองตัว
แล้วเห็นแล้วมันเป็นไง
มันไม่มีไส้
แฟนเราไม่ได้กินนะ
<laughs> ไม่ค่ะ
ไม่มีไส้
ไม่มีไส้
มันตายยังไงอ่ะมันโรยโดนแหก
สภาพมันเป็นยังไง
ถ่ายรูปไปไหม
มันไม่ได้ถ่ายค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีโทรศัพท์
อืม
อันนี้โทรศัพท์ด้วย
อืม
ก็คือ มันก็เหลือแต่ซี่โครงอ่ะบางตัวมันซี่โครงมันฉีกขึ้น
มันเป็นรอยยังไงอ่ะหนู
เป็นรอยยังไงหนูก็ไม่ค่อยกล้ามาหัวหนูก็
โกงเนาะ
น่ากลัว
ที่จังหวัดอ่างทองน่ากลัวมาก
แม่กับลูก หันหน้า คุยกันภาษาผีอ่ะ
เออ เออ
ปกติเราได้ยินภาษาเทพ
เออ
ที่ผีกับผีคุยกันแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาคุยเรื่องอะไรกัน
เออ อืม นี่ข่าวที่ผ่านมาต้องบอกอย่างนี้ทุกครั้ง7 วันเดือนหนึ่ง
มันก็
เราไม่เคยอัปเดตหรือนำเสนออัปเดตเพราะว่าแต่ละเคสมันก็มีการเสียชีวิต
ถูก
ไปจริงๆแต่คุณผู้ชมเนี่ยโอ้ยตั้งข้อสงสัยตั้งคำถามมากมายว่าตายจริงไหมเอ้ยของแท้หรือเปล่า
แต่จะเล่าให้ฟัง
ครับ
เคสเนี้ยเชื่อไหม พอเสียชีวิตไปแล้วเฮี้ยนมากเคสที่สุพรรณน่ะ
ครับ
ที่คุณป้าวันนั้นนักข่าวก็ลงที่คุณป้าแกเป็นโรคไตระยะสุดท้ายที่แกนอนฝาประตู
อืมทางโค้งมันเสี่ยงนะครับ
เชื่อไหมหลานแกตาย
เรา ไม่ให้คำตอบกับชาวบ้านได้หรอกว่ามันมีหรือไม่มีเนาะ
ใช่
โอ้โหแต่แน่ๆเลยว่าต่อให้มันมีจริงๆกระสือมันก็จะไม่มาทำร้ายคนหรือใครที่อยู่ในครอบครัวผีกระสือที่ได้รับการสืบทอดพวกนี้มันเป็นมรดกกรรมเนาะมันต้องสืบทอดพี่อ้อยนั่งอยู่ตรงนี้เลยถูกไหม นั่งเล่นนั่งอะไร
ใช่นั่งเล่น
เออ
ก็มอง ไป
มันก็ไม่ไกลจากบ้านพี่อ้วนเนาะ
ไม่ไกลค่ะไม่ไกล
ที่เห็นตอนนั้นดวงไฟมันเล็กใหญ่ขนาดไหน
ก็สักประมาณลูกนึง
อืม
ฮะ
ที่แบบวูบวูบวูบนะคะ
ครับ
อืมเป็นแสงสีอะไรคะตอนนั้นที่เราเห็น
เป็นแสงจะออกส้มๆก็ไม่ส้มอ่ะจะออกเหมือนแสงไฟนีออนเราเงี้ยมันก็ไม่ใช่อ่ะ
อืม
อืมทิศทางการลอยก็คือมันลอยไปฝั่งไหนอะคะ
ก็ลอยวนไปมาระหว่าง
อ่า
ห้องเช่ากับหลังคาบ้าน
ครับ
อ๋อเราได้มองไหมว่าสุดท้ายแล้วแสงไฟตรงนี้เป็นไปจบที่ไหนมันหายไปที่ไหน
อืม หลังจาก
แถวคูน้ำไหมหรือว่าแถวอะไรบ้างไหม อืม
<laughs> ก็ประมาณนั้นแหละค่ะ
เออ
อืม
ก็หลังจากที่ว่าเห็นลอยไปลอยมาสักพักหนึ่งหมามันก็เห่าเห่าอยู่มันเห่าก็ไม่หยุดแล้วก็หายแล้วก็ไม่ได้สนใจก็
อืม
อืม
คือว่าก็หันกลับมาคุยเล่นกันแบบตาม
อืมอืม